ยังคงอยู่ที่เรื่องของโควิด -19 นะคะคุณผู้ชมก็มีกระแสในโลกโซเชียลมีเดียมากมายทีเดียวนะคะว่าที่โรงพยาบาลราชเวช
ครับ
นะคะหญิงสาวรายนี้ได้เข้าไปทำการรักษาตัวที่นั่นในเรื่องนี้ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชเวชที่จังหวัดเชียงใหม่ออกมายืนยันนะคะว่าหญิงสาวรายนี้ไม่ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่มาตรวจนะคะแต่ขอมาตรวจโรคโควิด -19 ที่โรงพยาบาลจริงและตอนนี้ทางโรงพยาบาลออกมายืนยันว่าที่โรงพยาบาลเองไม่มีผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิด -19 รักษาตัวแต่อย่างใดค่ะ นางวราพร ตันรุ่งเรืองรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชเวชจังหวัดเชียงใหม่รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะพร้อมแพทย์และพยาบาลออกมาชี้แจงกรณีโลกโซเชียลพาดพิงผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นการเข้าใจผิดนะคะแต่ทางด้านของหญิงสาววัย 29 ปีที่ตกเป็นข่าวเดินทางมาขอตรวจโควิดจริงค่ะเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสงสัยจึงนำตัวเข้าตรวจที่ห้องความดันลบโดยที่ไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารของโรงพยาบาลนะคะจากนั้นจึงมีการประสานทางสำนักงานสาธารณสุขและโรงพยาบาลนครพิงค์นำรถมารับตัวต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะและขอยืนยันว่าในโรงพยาบาลไม่มีผู้ป่วยโควิดแต่อย่างใดตามที่เป็นข่าวในโซเชียลนะคะก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดความตื่นตระหนกกันไปค่ะ
อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลนะครับมีห้องความดันลบแยกอยู่นอกอาคารครับและมีจุดคัดกรองทุกคนผ่านเครื่อง TC สแกนบริเวณประตูทางเข้าหากพบมีไข้ก็จะนำตัวเข้าตรวจที่ห้องความดันลบและแจ้งไปยังสาธารณสุขจังหวัดทันทีและโรงพยาบาลมีความพร้อมนะครับจึงไม่ต้องตื่นตระหนกแต่อย่างใดครับ